Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว อาวุธที่พระเจ้าประทานให้กับเรา 2 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 4 ถึง 5 เพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์ แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้า ที่จะทำลายป้อมปราการได้ คือทำลายเหตุผลปลอมทั้งหลาย และความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบ ที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ อาจารย์เปาโลรู้ว่าเราเป็นเพียงมนุษย์ที่อ่อนแอและไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นเราไม่พึ่งแผนการ กำลัง และวิธีการของมนุษย์ เพื่อจะเอาชนะการต่อสู้กับศัตรู เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงมีอาวุธอันทรงอานุภาพ พร้อมที่จะให้เราใช้ต่อสู้กับมารซาตาน ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ต้องตัดสินใจว่าจะใช้วิธีการของพระเจ้าหรือของโลก พระเจ้าได้ประทานอาวุธที่ทรงอานุภาพและเกิดผล ได้แก่ การอธิษฐาน ความชอบธรรม พระวจนะของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ประทานความเชื่อ ความหวังใจ ความรักแก่เรา อาวุธเหล่านี้สามารถทำลายป้อมปราการของมารที่สร้างขึ้นเพื่อขวางกั้นความจริง และความรู้ของพระเจ้า ที่ทำให้เราถูกล่อลวงจากคำโกหกหลอกลวงของมาร เป็นเหตุให้ชีวิตของเราพ่ายแพ้ แตกแยก เจ็บปวด โดดเดี่ยว ทุกข์ใจ เปาโลได้ท้าทายเราให้พึ่งพาอาวุธที่ทรงฤทธานุภาพของพระเจ้าทุกวัน ทุกสถานการณ์ ทุกเวลา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ